เพราะว่ามาหมอกมาหมอกกันมากนะครับหมอกแกงแตงมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสองเมนูนะครับ โอ้ยน่ากินมากเลยนะครับ <laughs> กลัวผมมากเลยนะ อะไรทุกวันนี้ให้อาหารไม่อร่อยเหรอ ข้าวนะครับก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ เดือนนี้นะครับไม่ไม่ก็สิ้นเดือนนะครับผม อีกไม่กี่วันเลยนะครับผม อ่าฮ่า เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง วันนี้ก็จะล้างคอกหมูนะครับ อืม โอ้โหปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ <laughs> ของไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนจะล้างก็น่าจะตากขี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับผม กินแล้วให้มีประโยชน์บ้าง โอเคนะ เดี๋ยวมากินให้อิ่มก่อน วันนี้ได้อาบน้ำกันแน่ทั้งสามตัวนี่ สวัสดีนะครับก็ สวัสดีทุกๆท่านครับ ต้อนรับทุกท่านครับที่มาชมช่องนี้นะครับผม วีเบิร์ดเดย์ต้อนรับทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็เจอกันตอนเช้านะครับ วันนี้ผมว่าจะล้างคอกหมูนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับแล้วก็อากาศก็ กำลังอุ่นๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับผมก็จะ ตากขี้หมูไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแดดร้อนแบบนี้น่าจะตากแดดนะครับ จะได้ได้ปุ๋ยไปด้วยนะครับผมโอเคครับก็ไปชมคลิปวันนี้กันนะครับผม ก็ขอกินสมุนไพรตอนเช้าก่อนครับ โอเคนะครับก็อยู่ที่คอกหมูแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับผมผมก็ จะเคลียร์รอบๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันหญ้ามันรกมากนะครับ งูอะไรก็น่ากลัวนะครับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ จะเคลียร์รอบๆก่อนครับแล้วก็จะตากขี้ แล้วก็จะจะล้างคอกหมูไปเลยนะครับผม ก็ใครที่กินข้าวอยู่ก็อาจจะดูไม่ดีนะครับผมก็ข้ามไปได้นะครับเพราะว่าเรา อยู่กับหมูนะครับมันจะสกปรกหน่อยนะครับขี้หมูอะไรพวกนี้นะครับผม เป็นไงบ้าง นี่ยังหิวอยู่เลยเพิ่งกินเมื่อกี้แล้วโอ้ โอ้กินไปเมื่อกี้เยอะแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยววันนี้ชวนอาบอาบน้ำแน่นอนเลยสามตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์รอบๆก่อนนะครับผม รอบๆคอกหมูก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ยเจอขี้หมูที่ดีมากเลยนะครับนี่นะครับ โอ้ยของดีทั้งนั้นนะครับปุ๋ยนะครับผม ต้องตากแห้งก่อนนะครับ มันจะขี้แถวนี้เยอะอยู่นะครับหมูตัวนี้นะครับ มันไม่ขี้ข้างล่างนะมันขี้ตรงหัวมันนะครับ ข้างล่างอยู่โน่นครับอ๋อ แย่นะแบบนี้ ก็รอบๆสะอาดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวน่าจะตากขี้หมูกันต่อครับไปดูกันต่อครับ ถ่ายตรงนี้ไม่ได้นะทีหลัง เห็นไหมต้องไปออกยางเนี่ย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว มา ยีกับกับเสื้อโอ้ย สองตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกับผมนะครับ มันยังกลัวผมอยู่นะครับ ก็เลี้ยงทุกวันโอ้ <laughs> กลัวอะไรมามานี่ โอ้เลี้ยงทุกวัน ให้กินทุกวันยังกลัวอีก ก็เรียบร้อยนะครับโอ้โห หมูนี่ได้ขี้เยอะอยู่นะครับ น่าจะได้สักกระสอบก็ยังดีนะครับ ตากแดดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ ค่อยมาเก็บนะครับผม มีใครได้ยินเสียงชะนีไหมครับ โอ้ยเสียงธรรมชาติมากนะครับไพเราะเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะล้างคอกกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวกลับไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีเมนูพิเศษมาให้ดูมาให้รับชมกันด้วยนะครับว่าไม่รู้ว่าใครจะชอบไหมนะครับ แต่ว่าที่ทำแบบนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบยังไงนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็น เป็น ขี้นะครับขี้ขี้หมูนะครับมันก็สกปรกนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับต้องขออภัยจริงๆครับผม เดี๋ยวกลับไปทำทานข้าวก่อนนะครับ วันนี้มีเมนูพิเศษมาแนะนำครับผม ไปดูกันครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำแตง กินครับอันนี้เป็นแตงบนดอยนะครับ มีปลาแห้งอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม เป็นของฝากจากพี่ตุ้ยนะครับ Way of Life นะครับผมเขาฝากมาให้ผมนะครับตอนที่ผมกลับไปสวดที่บ้านนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เดือนแม่พระก็สวดตามบ้านนะครับ นี่นะครับเขาฝากมาสองอย่างนะครับกับ มันม่วงด้วยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ตุ้ยนะครับอันนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่า หอมโพนะครับที่ผมปลูกไปนะครับแต่ว่า ของผมจะไม่โตดีนะครับ อีลึงนะครับ อันนี้เก็บมาของยายนะครับผม จาก ของยายจากกระท่อมของยายนะครับ เดี๋ยวมาทำกันครับว่าเมนูนี้หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับผม แตงสดๆจากพี่ Way of Life นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของแตงบนดอยนะครับ แบบนี้ก็กินกับข้าวได้แล้วนะครับ กินกับเกลืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนคนบนดอยนะครับเขา ชอบกินนะครับ สมัยนี้เขาก็กินกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับจะมีสองอย่างครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองอันนะครับผมอันนี้ไว้ ไว้กินนี่แบบนะครับวันนี้ต้มนะครับผม นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเตรียมขมิ้น พริกแล้วก็กระเทียมนะครับตามนะครับผมตามด้วยกันเลยนะครับ ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ ที่ตามลงไปนะครับอันนี้นะครับ เป็น แบบนี้นะครับผม ตามด้วยปลาแห้งนะครับผม ใส่เกลือนะครับ ใช้รสดีก็ได้ชูรสก็ได้ครับ อันนี้มีแต่รสดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ อันนี้เลยนะครับที่เตรียมไว้นะครับผม เพราะว่ามาเหมาะมาเหมาะกันมากนะครับเหมาะแกงแตงมากนะครับ ต่อไปก็รอสุกครับ ก็มาดูมาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ อันนี้เราใช้เป็นพริก พริกสดนะครับผม ก็ตามเข้าไปนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็กินเผ็ดนะครับผมไม่ค่อยไหวนะครับเผ็ดไปนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ยังไงมันก็เหมาะกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่รสดีเหมือนกันนะครับชูรสก็ได้นะครับผม แล้วก็เกลือด้วยนะครับ แล้วก็คั่วให้เข้ากันนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับกินง่ายมากนะครับแบบนี้นะครับ ครับได้กินแล้วนะครับผม แค่นี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับผมสำหรับแกงแตงนะครับ นี่นะครับก็พร้อมแล้วนะครับโอ้โหน่ากินมากครับ ยันมื้อเย็นเลยนะครับเพราะว่ากินไม่หมดแน่นอนนะครับ แตงบนดอยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสองเมนูนะครับ โอ้ยน่ากินมากเลยนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบชอบมากนะครับถ้าเป็น เป็นอันนั้นด้วยปลาแห้งด้วยนะครับโอ้ของของโปรดเลยนะครับ ขออนุญาตทางเข้าได้นะครับ เวลาเราต้มแตงนะครับ มันจะร้อนมากนะครับเพราะว่าเหมือนมันเก็บความร้อนเลยนะครับค่อยๆกินครับทำให้ลิ้น ลิ้นร้อนได้เลยนะครับ เพราะว่าแตงนี่มันสะสมความร้อนจริงๆนะครับ นี่นะครับต้องเป่าดีๆนะครับ ส่วนแกงนี้นะครับกินกินแบบนี้นะครับจะอร่อยมากนะครับ มีอะไรนะเขาเรียกว่า อีลึงด้วยนะครับผสมเลยนะครับโหได้รสชาติดีมากนะครับ อืม กินอีลึงแบบนี้นะครับได้รสชาติดีมากนะครับ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับผม อืม สุดยอดครับ โอเคนะครับก็ช่วงบ่ายนะครับตามที่ เมื่อเช้ายังไม่เสร็จนะครับเราไปล้างคอกหมูกันนะครับผม เพราะว่าเมื่อเช้าเราเราทำได้แค่ กวาดขี้ออกนะครับแล้วก็ทำให้ปุ๋ยนะครับตัก ตักไว้เรียบร้อยนะครับผมได้ปุ๋ยมาแล้วนะครับ โอเคครับตอนบ่ายไปล้างคอกหมูกันนะครับ ก็อาจจะสกปรกสกปรกนะครับ ถ้า ใครอะไรยังไง ก็อาจจะดูสกปรกครับก็เลื่อนเลื่อนผ่านได้นะครับเพราะว่า มันเป็นขี้นะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าเอาละ เป็นไง เดี๋ยวต้องล้างคอกแล้ว ได้อาบน้ำกันแล้ว ทีหลังห้ามขี้ห้ามขี้ตรงนี้นะ ผมนี่ไม่ไหวเลย <laughs> ทำทำให้ขี้ข้างล่างไม่ได้อะหมูนี่ จริงๆหมูนี่สอนง่ายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข่งเข่งให้มันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องเข่งแล้วอะไรพวกนี้ มา มาล้างคอกอาบน้ำ มามามา โอ้น้ำไหลน้อยมากนะครับ ช่วงที่ฝนตกนะครับผม น้ำอาจจะไหลน้อยเพราะว่า น่าจะมีอะไรมาปนนะครับที่ต้นน้ำนะครับผม อึ๊บอึ๊บ น้ำก็ไหลน้อยจริงครับ <laughs> ไหลเป็นที่โหน่าจะช้าพอสมควรครับ โอ้ย เป็นยากวันนี้วันนี้ร้อนไม่ได้หนาว ถ้าหนาวผมไม่ให้อาบหรอก กินน้ำไหมอ่ะ เอา อาบน้ำ มันจะกลัวอะไรอีกโดยเฉพาะตัวนี้นะครับกลัวผมมากเลย อะไรทุกวันนี้ให้อาหารไม่อร่อยเหรอ เอา อ๋อทีหลังไม่ต้องขี้ตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะออกกฎใหม่ละ <laughs> สกปรกมากเลยเห็นไหมเนี่ย จับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ทุกวันนี้จำไม่ได้หรอกใครให้อาหารได้ <laughs> ทุกวันนี้ใครเลี้ยง คนที่ไหนมันเลี้ยง ยังจะกลัวอะไรอีกเอา นี่นี่นี่ ตัวนี้นะครับดื้อมากนะครับตัวนี้ครับ ตัวเล็กๆนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ดื้อจริงๆ โอ้ยทั้งสามตัวจริงๆก็อ้วนเลยนะครับ อ่าถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เอาวิ่งวิ่งออกกำลังกาย ปล่อยออกข้างนอกไม่ได้นะครับไม่มีที่ให้ออกนะนี่ครับ แล้วก็ แม่ผมคงไม่ให้ออกด้วยนะครับ อยู่นี่แหละ กินแล้วนอนกินแล้วนอนพอแล้ว เดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆ ปกติก็มาหาอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะล้างคอกให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็เจอกันอีกทีนะครับขออนุญาตล้างคอกนะครับผม จุ๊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  ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้าง นี่ไอตัวนี้ดื้อไอตัวใหญ่เนี่ย ดื้อจริงๆนะครับผม แทนแทนแทนอุ๊ย ดื้อจริงๆ ก็ไม่ค่อยสะอาดมากนะครับแต่ว่าก็ดีขึ้นครับ มันชอบไปขี้ตรงนี้นะครับ ขี้เลยกองอยู่ใต้นี้นะครับกวาดก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันเตี้ยนะครับข้างล่างนะครับ ต้องหาอะไรมาให้มันขี้ข้างล่างแล้ว ทีหลังไปขี้ข้างล่างนะ เอานี่มากั้น เผื่อจะได้ผลไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ด้วยโอ้ตัวนี้นี่ยิ่งตัวนี้เตี้ยกว่าอีกนะครับข้างล่างนะครับ เลยกวาดขี้ออกยากนะครับ นี่ยังกินไม่หมดครับอันใช่อันนี้ใส่น้ำนะเพราะว่าอันนี้เอาออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหิวก็น่าจะกินน้ำ โอเค วันนี้ไม่มีอาหารพิเศษ แต่ว่าก็มีอาหารอยู่ทุกวันครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ น่าจะ ดีขึ้นนะครับผมหมูได้ อยู่แบบสะดวกสะดวกนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมกลับไปลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไป เอาเอาฟืนนิดหน่อยนะครับฟืนใช้ที่อันนั้นนะครับตัดฟืนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม้เหลือนะครับ เลยทำเป็นฟืนได้ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรมากมากวันนี้ได้ล้างคอกหมูไปนะครับ หวังว่าเมนูวันนี้ มีคนจะกลับไปทำเหมือนกันไหมครับ <laughs> แตงแตงบนดอยนะครับหายากอยู่นะครับไม่รู้ว่าภาคกลางหรือภาคอีสานมีไหมนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับใครอยู่แถวๆนั้นนะครับ ภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแตงบนดอยนะครับที่มันใหญ่ๆ เหมือนผมทำนะครับ แต่ว่าภาคเหนือเยอะมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปผ่าฟืนต่อนะครับ
มาแล้วก็วีเดียวเพื่อจะเลือกคือก็
ก็เสร็จแล้วนะครับ ผ่าฟืนไปได้ฟืนเยอะอยู่นะครับ ปกติก็ไม่มีฟืนอยู่แล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งก็โอเคนะครับตากไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีฝนนะครับผม ก็ดีอยู่นะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมจนจบนะครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับได้ล้างคอกหมูไปนะครับผม ได้ได้ปุ๋ยด้วยนะครับดีมากเลยนะครับจะได้ ไปใส่ให้พืชผักของเราด้วยนะครับ ก็ ค่อยๆพัฒนาไป เรื่อยๆนะครับแต่ละวันแต่ละวันนะครับผม อาจจะไม่มีอะไรมากมากมายนะครับผม ก็มาแบ่งปันวิถีชีวิตบนดอยนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ก็มีนะครับแต่ว่ามันต้องค่อยๆไปนะครับถ้าเรา ทำมากไปก็ไม่ดีนะครับ ครับผม เดี๋ยวเหนื่อยตัวเองนะครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาชมจนจบครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ